เอาละครับผมสวัสดีครับตอนนี้นะฮะคุณกำลังรับชม PlamAangCH Channel วันนี้อยู่ในเกม Zone4 อีกแล้วนะฮะวันนี้นะครับผมจะมาโคลนชุดที่ผมได้มาโคลนเซตนี่คือเซตนี้ที่ผมได้มาเนี่ยผมจะโคลนให้มันเป็นของที่ผมใส่เล่นเป็นประจำอยู่แล้วนะฮะเพราะว่าชุดมันไม่ค่อยเท่เนี่ยดูสิมันก็เท่แหละแต่มันเหมือนพีเสดิร์ดไปหน่อย <laughs> ก็เลยอยากจะโคลนมันหน่อยนะโคลนให้เป็นชุดที่เราใส่อยู่ประจำมันจะได้แบบเป็นตัวตนของเรานะผมจะโคลนแค่8ชิ้นนะผมจะไม่โคลนหน้ากับแหวนนอกนั้นผมจะโคลนหมดเลยแต่ว่าการโคลนเนี่ยก็จะค่อนข้างที่จะใช้งบอยู่นะเพราะว่าถ้ามันไม่ติดขึ้นมาเนี่ยมันต้องมีการเอาไอเทมมาล้างโคลนออกมาล้างอ่ะเดี๋ยวทำให้ดูเลยแล้วกันนะนี่โคลนแล้วก็มา อันไหนวะเนี่ยการเปลี่ยนแปลงเครื่องแต่งกายนี่ครับแล้วก็เลือกของที่จะโคลนใส่เข้าไปแล้วถ้าเสีย 50,000 ต่อการโคลน1ครั้งนะฮะก็กดไปปึ๊บ ถ้ามันไม่ติดอ่ะ เนี่ยถ้ามันไม่ติดมันจะเป็นอย่างนี้เราต้องเอาน้ำยามาซักออกไม่เป็นไร แล้วก็โคลนไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะติด อันนี้ไม่มีการเปลี่ยนแปลงคือไม่ติดแล้วก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นด้วยแล้วก็โคลนมันไปใหม่ครับ จนกว่าอย่างเงี้ย โอ้โห โอ้โหอย่างนี้ยับนะเนี่ย ไม่มีการเปลี่ยนแปลงโอ้โหถ้าต้องซักหลายๆอันนี่ยับนะเนี่ยไม่มีการเปลี่ยนแปลง เอ้ย ผมไม่โคลนหน้านี่หว่าเอ้า ผมไม่โคลนหน้ากับแหวนโอ้โห เวนเอ้ยลืมดูเลย โหต้องซักไป3อันเลยนะ ผมไม่โคลนหน้ากับแหวน อย่างอื่นโคลนหมดเลย ติดทำไมไม่ติดวะผมไม่เคยโคลนเลยนะไม่รู้ว่ามันยากหรือเปล่า แต่ที่เห็นนี่ก็น่าจะยากอยู่ ผมไม่โคลนหน้ากับแหวนโอ้ น่า ไอ้เหี้ย ไม่ไหวแล้วนะอย่างนี้ไม่ไหวนะ ติดหน่อยสักอันเถอะ โหอันละ600,000เลยนะนี่ถ้าติดแล้วก็จะกลายเป็นของโคลนอย่างนี้ฮะ เดี๋ยวผมโคลนไปให้ครบทุกชิ้นก่อน อันนี้โหทีเดียว อันนี้ประดับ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  เพิ่งติดไปชิ้นเดียวเองครับ โอ้โห กี่อันวะเนี่ย1 2 3 4 5 6 6อัน แต่ว่า กางเกงอะเราได้อะเราใส่กางเกงก่อนแล้วกัน นี่โอเค โอ้โห เอ้ย ไหนดูสิ โอ้โหอันละ600,000 6อัน 6อันเท่าไหร่วะเนี่ย6 6 6 5 30 โอ้6อันก็หลาย M อยู่นะ กี่อันแล้ววะ4อันเหลืออีก2อัน เงินเราจะพอไหมเนี่ย ทำโคลนเนี่ยแต่ว่าเราโคลนผิดไปอันนึงว่ะ เราโคลนผิดไปอันนึงอ่ะเราโคลนหน้าเราไม่เอาหน้า เราไม่โคลนหน้า อันไหนไม่โคลนเดี๋ยวเราใส่เข้าไปเลยเดี๋ยวเราเผลอโคลนอีก เราจะโคลนแค่7ชิ้นสิไม่ใช่8เอ๊ะหรือเราเผลอ หลังไม่โคลน เอ้ย เออใช่หลังไม่โคลน หลังกับหน้ากับแหวนหลังกับหน้ากับแหวน หลังกับหน้ากับแหวนไม่โคลน ไม่หรือเราเผลอโคลนหลังไปด้วยวะน่าจะใช่ผมว่าใช่แน่เลยเผลอโคลนหลังไปแล้วด้วย อันไหนไม่โคลนเราใส่ไปก่อน อ่ะ เราใส่ หน้าใส่หลัง ใส่แหวน ที่ผมไม่โคลนคือหลังเนี่ยผมก็จะเอาเป็นของ DE เลยให้มันแสดงของ DE ผมก็เลยจะไม่โคลนหลังอ่ะคราวนี้เราก็จะประหยัดงบขึ้น แต่เมื่อกี้เราโคลนผิดไปหลายอันเลยนะ ติด2อันแล้วโอเค ติด ติดโอ้โหไม่ติดว่ะ โอ้โห ไม่ติดไม่เป็นไรแต่อย่า ติดให้ซักอ่ะ ไม่ติดไม่เป็นไรเสีย 50,000 เรายอมได้แต่เสีย 600,000 นี่คือหนักมาก เปลี่ยนอันก่อนดีกว่า เปลี่ยนอันก่อนดีกว่า ไม่ติดว่ะ เปลี่ยนอันไปเรื่อยๆ ยากอยู่นะมันโอกาสเท่าไหร่วะ ไม่ติด ยางอีกยางอีกเฮ้ยแต่ว่าดีนะไม่ติดซัก อ่ะอย่าให้ติดซักแล้วกัน โอ้โห แต่อย่างนี้10ครั้งก็ 500,000 เลยนะ ถ้าสัก100ครั้งก็ 5M ไปนะโอ้โหก็เยอะอยู่นะ 5M เนี่ย เงินเราจะพอไหม 20M นะเราเตรียมมาโอ้โหมันติดยากนะเนี่ย โอ้ต้องซักอีกแล้ว นี่แหละเงินเราจะหมดเพราะเราต้องซักมันอะ โอ้โห2อัน เพิ่งติดไป2อันนี้ครับ โอ้โห3แล้ว ติดให้อีกสักอันนึงนะ พวก ติดให้อีกสักอันนึงนะโอ้โห ยัง โอ้โห4อันเลยอะ4อันใช่ไหม4อัน6 4 24โอ้ 22.6M มา เฮ้ยเดี๋ยวต้องซักมันก่อนสิ ต้องซักมันก่อนอ่ะเราใส่อะไรที่มันเสร็จแล้วก่อนเลยนี่ แล้วก็อันไหนอีกวะ ไม่อยากทำแล้วว่ะ <laughs> ไม่อยากทำแล้วผมรู้แล้วแหละว่าทำไมของที่มันโคลนเนี่ยมันถึงแพงกว่า เอาจริงอ่ะถ้าใครไม่ซีเรียสอ่ะ ไม่โคลนก็ได้นะ แต่ผมอยากใส่ของที่ผมใส่เป็นประจำอ่ะ โอเค ต่อเลยฮะ อีก4ชิ้นน่ะ เราเหลือ 13M เลยนะเราจะรอดไหม เราจะรอดไหมเนี่ย โอ้โห ติดให้หน่อยเหอะว่า เอ้าถ้ารอบนี้ โดนอีก4อันนี้ก็ 2.6M เลยนะ โอ้ ไม่ไหวแล้วอ่ะ ติดหน่อยเหอะ ติดหน่อยเหอะ โอ้ย โอ้โห เฮ้ยอีกแล้ว สองจะหมดแล้ว4อัน เอามา6เลยแล้วกันเอามาเผื่อเลยเฮ้ยแต่ว่าเรามีอยู่ในคลังป่าวะไอเนี่ย ไอ้น้ำยาเนี่ยเหมือนจะมีอยู่หรือเปล่า เดี๋ยวเสร็จรอบนี้ต้องไปดูในคลังก่อนเหมือนจะมีน้ำยาอยู่นะ1 2 3 4ตอนนี้เรา จริงที่จริงหน้าผมก็อยากโคนนะแต่ว่า ดูว่าหน้าน่ะ ผมดูแล้วว่า หน้ามันไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงอะไรมากหน้าที่เราใส่อาจจะเป็นใส่แว่นจริงเราไม่ต้องเอาก็ได้มันเปลืองตังค์นะผมคำนวณแล้ว ตอนแรกผมก็ไม่คิดว่ามันจะเปลืองขนาดนี้แต่ว่าเปลืองมาก เหลือ 9M แล้วฮะ ติดหน่อยเหอะ อีก3ชิ้น โอ้ยโอ้ยโอ้ย โคนของ 9 ชิ้นจาก 22M นะเราเข้ามา 22M นะ เดี๋ยวเราดูว่าพอโคลนเสร็จหมดเนี่ยจะเหลือกี่ M ไม่ติด โหยากนะเนี่ย ซักอีกแล้ว ทรงผมนี้ต้องโคนเลย ผมไม่ไหวจริงๆกับทรงผมนี้โอเคโอเค เหลือเสื้อกับ ประดับ โอ้โหพอดีเลย2อันเราเตรียมมา2อัน ทรงผมนี้ต้องโคนอย่างหนักเลยเพราะว่า มันไม่ไหวจริงๆกับทรงผมที่ ทรงผมของเซตอะ <laughs> มันพีเสดิร์ดเลยอะ มันไม่ไหวอะ ทนใส่ไม่ไหวอะ มันต้องโคนอะ เหลือเสื้อกับประดับแล้วฮะ เอาจริงถ้าเสื้อโคนได้เนี่ย ประดับก็ไม่อยากโคนแล้วอะ ติดหน่อยเถอะเพื่อน โอ้ยเชี่ย โอเคเหลืออย่างเดียวแล้วคันนี้เหลือเสื้ออย่างเดียวแล้วครับ เฮ้ยเรามีตั้ง4อันโอ้โหเรามี4อันอันละ600,000 2 ล้านอ่ะ เรามีอยู่4อันเราจะไปกลัวอะไรวะ4อัน กับเสื้อตัวเดียวมันต้องติดแหละ ถ้ามันไม่ติดนี้มันก็เกินไป มันต้องติดอ่ะ เฮ้ยผมอยากโคนหน้าด้วยเลยวะ โอ้โห โคนไหม โคนหน้าไหม เนี่ยถ้าเราใส่เต็มเซตแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้ ถ้าหน้าด้วยอ่ะ อยากใส่หน้าด้วยว่ะ โคนหน้าด้วยแล้วกัน มา ตอนแรกว่าจะไม่โคนหน้าแต่ว่าอยากใส่หน้า โคนหน้าด้วยฮะ ติดไปเลย หาเรื่องนะหาเรื่องนะเมื่อกี้เหลือเสื้ออันเดียวอยู่ดีๆไม่เอา โอ้ย โอเคเหลือหน้าอันเดียวแล้วคราวนี้ เอ้ยเหลือซัก2อัน สบาย ถอดออกมาก่อนเสื้อกับหน้าเนี่ย อันนี้ได้แล้ว โอเค เหลือหน้าแล้วครับเฮ้ยไม่ใช่ โอ้ย โอ้ย ยังอีกยัง ยังครับยังครับ โอ้โห โอ้ ไม่เป็นไรน้ำยาซักฟรีเราเหลืออยู่ เหลืออันสุดท้ายครับมันต้องติดแล้วอ่ะรอบเนี้ยไม่งั้นเราจะเสียตังค์เพิ่มเยอะแน่เลย คือถ้าไม่มีของฟรี4อันเนี่ยเราเสียตังค์เพิ่มเยอะแน่เลย โอ้โหดอกแรกมึง เราไม่เหลือแล้วเหรอวะ ไม่เหลือแล้วครับในคลังไม่มีน้ำยาซักแล้วต้องซื้อแล้วว่ะ ต้องซื้อแล้วว่ะซื้อทีละอันแล้วกัน ซื้อทีละอันเอา เฮ้ย ไม่โคลนก็จบแล้วไม่โคลนนี่มันเสร็จไปแล้วนะเนี่ย ทันทะลึ่งมาโคลนหน้าเราจะโคลนดีไหมแต่เรามาถึงขนาดนี้แล้วอ่ะ มันก็ต้องโคลนอ่ะ มันขนาดนี้แล้วอ่ะ เอ้ย ยัง ติดเถอะวะ ขอร้องละ โอ้โห <laughs> ปรับ อันนึงอ่ะถ้าเป็นเงิน อ้าวติด อันเนี้ยถ้าจะซื้อเองอ่ะ39นะน้ำยาซักอ่ะ แต่ถ้าซื้อกับพ่อค้าน่าจะถูกกว่าแต่ไม่แน่ใจราคาโอเค ตอนนี้เซ็ตโคลนผมจากพีเสดิร์ดนะฮะกลายเป็นหนุ่มเกาหลี <laughs> หนุ่มเกาหลี จากพีเสดิร์ดนะฮะ เอ้ยนี่เราโคลนเกือบครบเลยนะเนี่ยขาด2ชิ้น นี่คือชุดที่ผมใส่เป็นประจำ นะ นี่ติดหลังก็เอาเป็น DE แหละก็ได้อยู่นะหลัง DE ก็โอเคอยู่แหละ แล้วถ้าหลัง normal นะลองเปลี่ยนเป็นของ normal ดูไหม ก็เป็นผ้าคลุม กับปืนเอ้ยแบบนี้ก็เท่อยู่นะ แบบนี้ก็เท่อยู่นะ เออว่ะแบบนี้ก็ได้นะ ได้ โอเคละก็ประมาณนี้สำหรับคลิปโคลนของเราเราเข้ามา 22M ตอนแรกใช่ไหมตอนนี้เหลือ 16 ลบไปเท่าไหร่วะเนี่ย ลบไป 6M 16M ใช่ไหม 16M เสียไป 16M 16M นี่ถ้าตีเป็นมูลค่าความเสียหาย M ละ30 บาท เสียหายไป480 บาทโอ้โหเพื่อเหี้ยอะไรวะเนี่ย เพื่อรูปร่างที่เราพอใจแค่นั้นเองครับผมก็เสียเพิ่มไป480 บาท 12M <laughs> แต่ก็โอเคล่ะ โอเคเลย พอใจแล้ว โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันถ้าชอบนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อติดตามรับชมวิดีโอใหม่ๆของ Channel แล้วสวัสดีลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบาย